สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องเดือนสกาว Channel แล้วก็ช่องเดือนพารวยนะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นวันที่นะวันที่วันที่อะไร วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะวันนี้ก็ตามต่อเลขปู่ภูเวียงนะคะงวดที่แล้วปู่ก็ให้หนึ่งมาจับคู่ไม่เข้าสี่ตัวนะคะแต่ว่าปู่นะคะ ฝันตีเลขได้เก้าหนึ่งห้า สามตัวบอกไม่ออกเบิดวัด หาหนึ่งหนึ่งหาเม็ดเดียว มาฟังติดตามน้ำปูว่า ปูสีวาจังใดสำหรับเลขเก้าหนึ่งหาได้มาจากไส แล้วก็หนึ่งหาหาหนึ่งได้มาจากไส คัน ต้องว่า เดือนสกาวบริรับโทรศัพท์ปูนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขถึงแล้วจะเอามาเว้าแต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วนะ กับความผิดที่เดือนสกาวแหละเพราะว่าเมื่อหันกะเมื่อเลขออกวันที่หนึ่งเนาะวันที่สามสิบเอ็ดกะ จากหลังจากงานบุญวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะฮะเสียงก็เริ่มหายไปตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วคิดว่าน่าจะดีขึ้นมื้อนี้ก็น่าจะดีขึ้น นะคะเนาะก็เลยได้อัดเป็นคลิปวิดีโอ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งปู่ภูเวียงน่าติดตามเพิ่นว่างวดที่แล้วนะคะถ้าไม่ บนต้องมาแน่ๆหนึ่ง มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้เพิ่นให้เลขความฝันมาสองคู่ แล้วก็เลขสูตรมาอีกสองคู่รวมทั้งหมดก็เป็นสี่คู่เน้นล่างเม็ดเดียว มีตัวใดซื้อให้เบิดปูหมอเบิดนะคะตัวนี้นะคะก่อนปล่อยคลิปนี้ปล่อยไปแล้วอย่าลืมไปซื้อไว้เด้อค่ะเด้อนะคะตัวเดียวเน้นๆข้างล่างปูฝันดี มาฟังนำกันขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาเป็นว่าไปฟังตัวเลขก่อนจะฟังตัวเลขอะฝากโฆษณาขายสินค้าในนะคะเด้อ นะคะ ครีมชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทแก้ฝ้าจุดกระ กระจุดด่างดำลบรอยหมองคล้ำนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แคลเซียมบำรุงกระดูกใครที่เป็นกระดูกเป็นเกาต์ก็สามารถรับประทานได้มันบรรเทาทุกการเจ็บปวดในร่างกายและก็ยาบำรุงสายตาตาพาตามั่วถ้าคุณแม่สนใจคุณแม่โทรมาได้เลยค่ะศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่งนะคะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดบ่มีไลน์ก็โทรมาหาเดือนสกาวนะคะและก็มีเก็บเงินปลายทางแม่โอนบ่เป็นเดี๋ยวเดือนสกาวจะ ให้ทางส่งไปปลายทางเก็บเงินที่ปลายทางได้เนาะค่ะเนาะเอาเอาเป็นว่าไปฟังปู่ภูเวียงนำกัน พร้อมๆกันกับเดือนพารวยเดือนสกาว Channel ค่ะ
หาเนาะมันที่ มันเรียกลามไม่ที่หาว่าหลวงปู่หลวงเนี่ยหลวงปู่ว่า
เมื่อนี้บอกค่ะปู่
มันได้ เออมันเป็นหาว่าเด่นจังหวัดปวดหลวงปู่ว่าเด่นบนเป็นหนึ่งมันเป็นหนึ่งมันต้องหาแนวเป็นหนึ่งให้ได้
ค่ะปู่
ถ้ามัน ไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของบนแนวหนึ่งไปอันนี้ที่ใครพูดแล้วศูนย์ไปนี่ก็ถือแค่พ้นในวันที่หรอกตอนนี้ก็ออกหนึ่ง
แม่นอยู่ค่ะปู่ปู่ให้หนึ่งมา
อืม อืม หนึ่งแท้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ของบนเนี่ยก็ต้องศูนย์ก็ต้องศูนย์แบบ
ค่ะ
หลวงปู่ก็เลยมาฝันเนี่ยกันได้แต่ตาเพราะว่าถือคือที่ถือขัดตีน้ำคือถือฝันว่าเปิดไฮโลก็เลยไปพ่อน
ค่ะ
อันเด็กเขาเล่นไฮโลตรงน้าก็เลยย่างไปก็ว่าเอานี่มนต์หลวงปู่มาเล่นไฮโลเอาไปเล่นที่ไรพระก็เลยลองสิหรอเอาพระก็เลยได้กันออกพรรษาแล้วท่านเอา
อืม
เนี่ยว่าแต่ดอกก็เลยอ่านแต่แต่นั่ง หลีกแม่ก็เป็นไปเขาไปเล่นแล้วแม่ก็เลยวางที่ดอกหลวงปู่ก็เลยย่างไปเล่นน้ำเขา
ค่ะปู่
ก็เลยไปนั่งก็เลยไปนั่งอยู่อัน โรงไฮโลละวันนี้ก็อ๋อแล้วเปิดมาไหนหลวงปู่เป็นคนเปิดไว้ท่านว่าบอกจะเมื่อนละ ก็เลยเปิดเพิ่งเปิดเพิ่งเนี่ยก็เห็นอันหาแม่หันลูกไฮโลมาจะไปเล่นเลขหาแล้วปีเรียบ
ค่ะ
ใส่หาใส่เลขหาเป็นเลขหนึ่งเอา อันเป็นเป็นหาหนึ่งไม่ มันเดียวไปอีกลูกหนึ่งมันมีสองลูกลูกนั่นเป็นหนึ่งอีกเอา ไฮโลอย่างก็ที่ ก็เป็นพี่น้องกันว่าแต่เกิดบอกว่าเป็นเกี่ยวกับพ่อแม่ก็เป็นเลขหนึ่งอะไรบิดอ๋อมันเห็นมันหาหนึ่งอย่างนี้บ่เลขกว่านี่มันเป็นมอนอว่าเขาเลือกได้ซื้อลอตเตอรี่หาหนึ่งหนึ่งหา
ค่ะ
ซื้อหลวงปู่ก็เลยซื้อเก้าหนึ่งหาเลขตามตัวว่าเจ้าของมันผู้เฒ่า พระผู้เฒ่าเป็นเก้าเอาเก้าไว้หลักร้อยเก้าหนึ่งหาซื้อได้ซื้อเก้าหนึ่งหาเนี่ยซื้อสามร้อย
ค่ะ
เอาบ่ได้ตัวเลขที่ยังรอกันผัดหนึ่งหาข้างบนผัดบ่กลับมันเป็นหาหนึ่งผัดซื้อหนึ่งหาซื้อข้างล่างผัดกลับที่ก่อน
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
ก็บอกไอ้เอฟซีบอกเมื่อวานเอาเอาศพไปดิมประมาณจะเที่ยงแล้วบอกคนขับผ่านให้อันผู้ใดอยากถึงเลขซื้อหนึ่งหาหนึ่งพวกเจ้าจะไปหาเสียตัวอื่นไม่ต้องสิบอกบอกโยมบอกพระวัดบ้านนั่นละพระวัดบ้านก็บ่เสียได้ว่าหลวงปู่พ่อแม่แต่พ่อผัวว่าเราบ่ถึงเพิ่นเขาบอกการบอกแม่ว่าบ่บ่ถึงแม่ดอกเพิ่นเอา
ค่ะ ค่ะ
คำสอนเสียที่หนีเพิ่นสิลอตเตอรี่เนี่ยหาหนึ่ง อืมหาหนึ่งหนึ่งหา
ค่ะ ค่ะปู่
ลอตเตอรี่นี่ละหาหนึ่งข้างล่างอ่ะน่ะ
ค่ะ
ป้าฝันได้ฝันได้ยังบ่ถือมันเงินหลักกันเงินแน่ระวังตัวเรื่องที่
ค่ะ
มันก็บ่ถือมันบ่ถือที่นี่แต่เลยว่าเป็นฝันได้หาหนึ่งแต่จะพี่บ่ถืออยู่มันเงินได้บ่
ค่ะ
อันมัน ว่า ตามมือขึ้นเนี่ยหลวงปู่ฝันบางทีพอฝันเรียกพอฝันตองวัดก็บ่คิดว่าท่านน้ำเรียกดอกก็มันก็ฝันไปฝันเห็นพ่อตาอยู่เย็นเนี่ยพ่อตาพ่อของแม่หลวงปู่เนี่ย
ค่ะ
เราตายไปแล้วประมาณจะสี่สิบปีเนี่ย
ค่ะปู่
บ้านนี้ละก็ไปเห็นแล้วยืน มายืนอยู่หน้ากุฏิเอ้ามายังอ่ะ พ่อตายเถอะ มาเล่นน้ำนอกกัน เอ้ามาเล่นจังไดกูตายแล้ว เอาตายแล้วก็มาเล่นน้ำได้ที่เขาลาท่านเอ้าก็บอกว่าก็เลยว่าที่เรา อัน ก็บ่ได้ว่าอย่างก็หลวงปู่คิดยังไงผมก็เลยถามเขาที่บ้านเนี่ยหลวงปู่ก็เลยถามเอง อันตอนเราตายนั่นเราอายุแปดสิบแปดปีหลวงปู่จำอยู่ประจำบนละเพราะพวกง้อมเยี่ยง้อมยังประจำบนละ
ค่ะปู่
อัน ตอนตายนี่อัน แปดสิบพัน แปดปีแม่นบ่เห็นผมพูดถามเราทีนี้ว่า เราก็เลยว่าอ้าว มันที่แปดที่แปดปีมันจะใส่หน่อยกันเราบอกว่ากูได้ป่ะ กูตายหาที่แปดปีหาที่แปดหาที่เก้าปีมึงบ่จักเสียกันเอ้า แม่นบอกว่ากูก็เลยคิดอยู่หรอกเราบอกผิดตัวกับว่าถามได้ป่ะ แล้วพอตอนนั้นแล้วเรายืนบอกอยู่คราวหนึ่งแล้วก็เลยยางน้องคนไปทางเม้นเอ้าสิกลับแล้วบัดนี้กันว่า กลับจังเด็ก มาจังเด็กเอากูมายามเนาะกูก็กลับต้นกัน มาเท่านี้เรื่องเดียวเราก็แต่งตกดีดี เอาเสาอันนี้มาบอกเลขบ่หลวงปู่ก็เลยคิดอยู่เลยจดจดไว้ห้าแปด มือเท่าเนี่ยจดไว้เท่าเท่านั้นแล้วว่า มันสิยุดขันมันออกห้าแปดห้าเก้าอย่างเราอีดีเราบอกเนี่ยมันก็ที่ของล่างเด้อวันคือว่าอยู่ปู่ก็ได้
ค่ะปู่
เพราะว่า ขันเราแม่นดีๆเนี่ย หมาออกลูกห้องเอกด้วยปู่ก็ได้
ค่ะ อืมค่ะ
อัน ก็เลย อ่าเออ ขันมันแม่นดีๆก็สิมาบอกก็เลยตอบบอกเรื่องยามาเท่านี่ยาตอนนั้นที่ตอนนั้นเขาถอนพ่อตานี่เงี้ยมาหาเลยบางทีบ่ได้ตอนนี้เราสี่สิบปีแล้ว นี่ที่หรอกก็ยังพ่อฝันเห็นเรามายืนเฉลยอยู่นี่ละว่ามาเล่นน้ำ
ค่ะ
อันกูตายกูอายุห้าสิบแปดห้าเก้าปีมึงจำไว้เถอะนั่นเอ้า ก็เลยว่าเสียงเราดอกว่าแล้วกูไปก็ได้ว่าไหนกัน ก็ย่างไว้ไว้ไปทางเม้นเอ้าเขานี่มาอย่างวะ หลวงปู่ก็เลยสงสัยก็เลยจดไว้ห้าแปดห้าเก้า ถ้าเลขห้าแปดนี่คันคันเราบอกแม่นี่เรียนเดี๋ยวแต่เตามันก็ได้ออกข้างล่างมาหลายปีแล้วหลายงวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
หลวงปู่เลยจำเอาลอตเตอรี่ทั้งสจไม่สจแล้วก็ขายเนาะเมื่อวัน
ค่ะ
คันเลขลอตเตอรี่เอามาเอาหาแปดเอาเบิดเลยหาแปดแล้วเด้อ
ค่ะ
แต่เพราะวันระว่าหาแปดก่อนว่าหาเก้าเลย
ค่ะปู่
ผู้ตายกูอายุห้าสิบแปดห้าสิบเก้าปีตอนระหว่างถึง เออเนี่ย
ค่ะ
มึงจำไม่ได้ถือกัน ว่าป่านนี้เราว่าที่เราก็เลยย่างไปที่จริงเราอายุตายตอนเราตายแล้วแปดสิบแปดปี
ค่ะปู่
มันจะปวดเงี้ยน่ะล่ะ อืม ป่านนี้ก็เรียกหลวงปู่มันมันแบบนี้ เลขที่ตัวแบบนี้ มันแบบนี้อยู่ในเลขที่ตัวได้ได้แต่เช้าเนี่ย
ค่ะ
มันมาถึงในเลขที่ตัวเลขที่ตัวหลวงปู่เฮ็ดไว้เนี่ยวันนี้มันมีที่ตัวป่ะมันมีห้าแปดห้าเก้า เนี่ยเดี๋ยว ห้าแปดห้าเก้าตัวนึงอ่ะ
ค่ะ
นี่สองสองตัวนึงห้าแปดห้าเก้า แล้วก็แล้วก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
นี่ห้าแปดห้าเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ เลขสี่ตัวเนี่ยนี่ละเลขสี่ตัวงวดนี่ละงวดถึงนี่ละแล้วก็เลขอันเลขสี่ตัวเอามันก็เป็นเขาเลขสี่ตัวก็คือเลขเลขคือคือสี่หกแต่ว่ากูก็คิดอยู่
ค่ะ ค่ะปู่
ที่แม่นถือว่า เราถือบอกเลขห้าแปดที่ดีถือว่า
ค่ะ
ขันมันออกห้าแปดมันตัวมันต้องออกข้างล่างเพราะว่าว่ามันเป็นข้างบนเป็นหาหนึ่งมันต้องไปอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ก็เลยสงสัยก็เลยอันโทรไปบอกพอแล้วอันประชุมอยู่โรงเรียนอยู่แล้วอันเดี๋ยวอันเดี๋ยวเขาไปหาดอกก็ท่านอืม แล้วก็อันก็เอาลอตเตอรี่มาเนี่ยเอาหาแจกไว้ไฟได้อันพอ อันนี้จับกู้เลยลอตเตอรี่เจ้าเอาเบิดหาแปดนี่งวดนี่พอที่ซื้อไปก้อนมูได้หาแปดไป
ค่ะ
หาเก้าก็ไปซื้อยกไปแล้วก็ไปกับ เพราะว่าหาเก้าของเขาบ่มั่นใจเพราะว่าระว่าหาแปดหาเก้าระว่าหาแปดก้อน มันมาเข้าถือที่นี่
ค่ะ
แต่เลขวันพฤหัสเนี่ย หลวงปู่ว่ามันเลขวันพฤหัสมันไม่ศูนย์ เด้ขันมันเป็นศูนย์ก็คือสี่ศูนย์กับหาศูนย์ขันมันเป็นศูนย์คือสี่ศูนย์กับหาศูนย์แต่มันเป็นศูนย์นี่
ค่ะ ค่ะ
มันสิมันสิบ่มีเจ็ด มันสิบ่มีเจ็ดมันสิบ่มีสามเด้ มันสิบ่มีหนึ่ง มันสิบ่มีเก้า
ค่ะ
เลขเลขเลขอันเลขเลขวันวัน วันพฤหัสเนี่ยมันก็สิมีเลขวันพฤหัสมันมีเลขประจำวันของหลวงปู่ต่อมาแต่ว่าละครั้งก็บอกกันโยมเดินสกาวานล่ะมันมีเลขหกตัวมี สองมีแปดมีห้ามีศูนย์มีหกมีสี่
ค่ะ
เนี่ยมันสิออกอยู่ในเนี่ย แต่ว่ามีจับคู่ถือกันคันผู้ใดออกบอกว่าอยู่ในนี่ก็สองแปดห้าหกสี่ศูนย์เนี่ยมันออกอยู่นี่ แต่ว่ามันติดตัวใดเท่านั้นเนี่ยมันจะอยู่ในเนี่ยเลขงวดเนี่ย แต่ว่าบางหันมันออกไปขี้ไม่ขี้เนาะเข้าไปหนึ่งหา
ค่ะ
บานเนี่ยมันก็เป็นคู่ข้างบน สี่อาจจะนี้ก็ได้งวดเนี่ยข้างบน
ค่ะ
เลขบนได้เนี่ยกูว่า สี่อาจจะเป็นสี่ก็ได้เลขบนมันมันตัวที่สองเนาะมันก็มัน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 เข้าอยู่หนึ่งหาเก้าเนี่ยหันมันเข้าไปที่ตัวแล้วหนึ่งหานี่หนึ่งเนี่ยมันเข้ามันมีอยู่
ค่ะปู่
มันมันมันเลขเลขเออ อันพวกโยมอยู่สาเจ้าเจ้ามาตัวเอาเลขประจำวันหลวงปู่นั่นแหละไป พวกเป็นยามพวกเป็นยามพวกอันแม่ค้าตลาดอยู่อยู่อยู่ปลายจีนบุรี
ค่ะปู่
เจ้า ว่าพยายามจับคู่ให้อยู่ที่นี่ ตอนนี้น้องปู่ปันน้องปู่เลยไป อันคนได้โทรมาถามเมื่อก่อนวันที่สามสิบเราโทรมาถามหลวงปู่เลยว่ากันว่าไปเปิดไฮโลพ่อเลขหาอาราบิกกับเลขหนึ่งมันอยู่หน้าเดียวกันลูกไฮโลน่ะ หลวงปู่แล้วเอ้ยมันบ่ไม่จะเป็นหาหนึ่งถือว่าแค่ว่าเลขเนี่ย ไปบอกกับโยมเลขเนี่ยหาหนึ่งหนึ่งหามันก็หลอกแค่เทียได้พวกเจ้าระวังได้ มันหลอกแค่สิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
สิบสอง มันเหลือตัวเดียวเลยหาหนึ่งเนี่ยระวังรถระวังที่แบบ
ค่ะ
คอยว่าสีแม่นอยู่ระวังที่หลวงปู่ได้มั่นใจว่าต้องต้องแม่นหาหนึ่งหนึ่งหาเนี่ยแต่ว่าเขาบ่รู้จักบนล่างได้ระวังที่หรอก
ค่ะปู่
มันแต่คือมันแต่คือพ่ออยู่ในเตานะมันก็ออกมาก็ดีแม่นดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าแล้วว่า
เอาค่ะท่านผู้ชมนะคะเลขปู่ภูเวียงเนาะ ช่องเดือนพารวยก็จะขึ้นไว้หน้าจอให้นะคะเพื่อกระเด็นอยู่ที่ห้าแปดนะคะ ห้าเก้าเป็นเลขความฝันนะคะแล้วก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ก็เป็นเลขสูตรนะคะแล้วก็เลขประจำวัน สองแปด ห้าหกสี่ศูนย์นะคะเอาตามนี้กันแล้วกันเนาะที่ขึ้นไว้โชว์หน้าจอสำหรับช่องเดือนพารวยฝากติดตามช่องเดือนพารวยน้ำเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ